สวัสดีค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ สายพันธุ์ไร้หนามค่ะ ตัวนี้เป็นแบล็คเจมนะคะ เป็นแปลงที่ปลูกกลางแจ้งค่ะ อันนี้เป็นต้นที่ปลูกนะคะจากต้นในกระถาง ปลูกไปได้ประมาณ สอง เดือนนะคะ ลักษณะต้นก็จะมีความสูงแล้วก็มีพุ่มประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นกิ่ง กิ่งต้นแม่ต้นแรกนะคะ ที่เป็นต้นในกระถางที่เราจำหน่ายเนาะ เนี่ยค่ะ จะสังเกตไหมคะว่ากิ่งเนี้ยเขาจะเป็นกิ่งต้นแม่มันจะไม่โต เห็นไหมคะ แล้วกิ่งที่แตกออกมาตรงเนี้ยมันจะโตนะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คือถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ เนี่ยเราจะต้องรอกิ่งที่แตกมาใหม่เนาะ แล้วสำหรับกิ่งนี้นะคะ ประมาณเนาะ ประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนเนี่ย เราก็ตัดกิ่งตรงนี้ทิ้งไปได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องเก็บไว้เนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเป็นต้นแม่เนาะ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงกิ่งใหม่อีกสามกิ่ง สี่กิ่งที่มันแตกออกมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถตัดทิ้งได้เลยค่ะ นะ ถ้าใครมีต้นประมาณนี้นะคะ ก็เอาไปทำตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ